สวัสดีค่ะคุณพ่อคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขณะนี้เราอยู่กับคุณพ่อประยูรนามวงศ์ผู้รับผิดชอบวัดน้อยมารดาที่น่ารัก อยากจะให้คุณพ่อได้เล่าให้เราฟังนะคะว่าวัดน้อยมารดาที่น่ารักนี้มีประวัติพอสังเขปเป็นยังไงบ้างคะ
ที่มาของวัดน้อยนะครับ เมื่อตอนที่พ่อเป็น เจ้าอาวาสอยู่ที่อาสนวิหาร นะเมื่อเกือบเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้ว ก็มี คุณครู ลำไยนะ ซึ่งเป็นครูที่โรงเรียนมารีวิทยา แล้วก็คุณครูสนานรามี นะก็ได้มา ชักชวนให้ พ่อมาซื้อ ที่ดิน ที่หลังบ้านของเขาเพื่อจะจัดทำเป็นสวนหรือทำประโยชน์อะไรก็ได้พ่อก็ได้มามาได้มาดูแล้วก็ได้ เห็นสถานที่นะครับ แล้วก็มีผู้ที่จัด ชี้ที่ดินให้แล้วในเป็นที่ประมาณเก้าไร่นะครับแต่ในจำนวนเก้าไร่นี้ก็เป็นบ่อน้ำไปสามไร่นะครับ ก็เป็นที่ดินจริงๆแล้วก็เพียงหกไร่ พ่อก็ได้ตัดสินใจซื้อ แต่เนื่องจากที่ดินเอกที่ดินเนี่ยมันยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินและจึงไม่มีราคาค่างวดเท่าไหร่นะครับ เมื่อได้ซื้อที่ดินนี้แล้วก็ได้จากการ พัฒนานะครับ มีการล้อมรั้วนะ เนื่องจากที่ดินนี้นะมัน ไม่ได้ติดถนนใหญ่นะซึ่งขนานกับถนนสุนันทนารีนี่แหละ นะห่างกันประมาณสองร้อยเมตร ก็ได้จัดสวน และโดยให้มีการปลูกต้น มะม่วงต้นขนุน แล้วก็ตัดถนนเป็นรูปตัวยูนะ เพื่อสะดวกในการเข้าออก แล้วก็ได้สร้างบ้านพักคนงานขึ้นหนึ่งหลัง โดยให้ไม่ให้มีคนงานหรือว่ามีครูโรงเรียนมารีเนี่ย มาพักอาศัยอยู่เพื่อเป็นที่เพื่อมาเป็นผู้ดูแลสวนแล้วก็เฝ้าสวนนะครับ ต่อมาเมื่อพ่อเองซึ่งออกได้ออกจากหน้าที่เป็นออกจากหน้าที่เป็นพระเจ้าวัดแล้วนะ แต่ก็ยังดูแลโรงพยาบาลแล้วยังดูแลที่ดินของอิสังอยู่แล้วก็ได้ มีความดำริที่ที่จะ สร้าง อาคารขึ้นณที่นี้อีกหนึ่งหลังนะหนึ่งหลังซึ่งอาคารนี้ มันเป็นวัสดุที่ คุณพ่อสุรินทร์สมผลซึ่งเป็นเจ้าอาวาสและเป็นผู้ดูแลดูแลโรงเรียนมารีวิทยา ได้มีโครงการที่จะรื้ออาคารโรงพละศึกษาออกซึ่งเป็นอาคารยาวประมาณยี่สิบแปดเมตรกว้างสิบเมตร นะรื้อออกก็เห็นว่ายังสภาพโครงหลังคานั้นก็ยังดี ก็เลยขอให้หลวงพ่อสุรินทร์ก็ได้ขอให้เอา ซากวัสดุนั้นมาสร้างมาประกอบที่หน้าที่ดินผืนนี้นะครับ
คุณพ่อคะ เมื่อสักครู่นี้คุณพ่อบอกว่าวัดนี้ก็ได้เริ่มต้นมา แล้วก็มีโบสถ์ไว้มีวัดไว้เพื่อให้บริการกับคริสตชนที่มาเข้าวัดในแห่งนี้ ทีนี้อยากเรียนถามคุณพ่อนะคะว่าจำนวนคริสตชนที่มาเข้าวัดที่นี่มาจากที่ไหนบ้าง แล้วก็มีจำนวนมากน้อยเพียงไรคะ
เมื่อเริ่มมีวัด น้อยขึ้นมานะครับก่อนอื่นก็จะมี
ค่ะ
ครอบครัวที่อยู่ใกล้ๆก็มาวัดแล้วรวมทั้งคนที่ทำงานอยู่ในสวนด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็เป็น นักศึกษาอาจารย์นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสวนนารี แล้วก็คริสตังบางคน ที่จะมาจากปักธงชัยก็ดี หรือว่ามาจากในเมือง หรือว่าในมาจากที่ต่างๆที่เห็นป้ายก็เข้ามาเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ
ค่ะ ทีนี้อยากเรียนถามคุณพ่อนะคะว่า ปกติเราก็เห็นวัดที่เขาตั้งกันขึ้นมา แล้วก็ใช้ชื่อว่าวัดฟาติมา วัดแม่พระประจักษ์ที่เมืองลูร์ดแต่ว่าวัดนี้ได้ชื่อว่าวัดน้อยมารดาที่น่ารักเนี่ยอยากทราบว่าทำไมถึงเป็นชื่ออย่างนี้คะ
วัดที่ตั้งชื่อเป็นเกียรติแก่แม่พระนั้นนะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ในประเทศไทยมักจะใช้ วัดที่ พระศาสนจักร ให้เกียรติกับแม่พระเป็นต้นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการปฏิสนธินิรมนต์ก็ดี
ค่ะ
การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ก็ดี
ค่ะ
การ เป็นราชินีแห่งสากลโลก
อืม
หรืออะไรทำนองนี้นะครับซึ่งเราก็รู้จักกัน หรือว่าเป็นเป็นระลึกถึงเหตุการณ์ที่แม่พระประจักษ์มาที่ฟาติมาที่ลูร์ดหรือที่อะไรต่างๆ
อื ม ค่ะ
ก็เอาชื่อนั้นมาเป็นสมญานามวัด
ค่ะ
แต่ชื่อสมญานามแบบนี้ก็
อืม
ก็มีคนมาใช้น้อยนะครับ ก็เลยอาจจะเป็น ชื่อที่แปลกนิดหนึ่งแต่ก็
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็น สมญานามนะครับ
อ๋อ
สมญานามภาษาละตินว่ามาแตอามาบิลิสแปลว่ามารดาที่น่ารักนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ the most amiable mother chapel นะครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อมากเลยนะคะสำหรับข้อมูลที่เรา
ครับ
ทุกท่านนะคะได้ทราบแล้วค่ะว่าที่มาของวัดแห่งนี้ แล้วก็รวมทั้งสมญานามของวัดแห่งนี้ ว่าทำไมถึงเป็นวัดน้อยมารดาที่น่ารัก อันนี้เราได้ทราบกันแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยว เราจะขอเชิญคุณพ่อได้แนะนำสถานที่รอบๆบริเวณวัดแห่งนี้ด้วยนะคะ
วัดน้อยมารดาที่น่ารักนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของอาคารที่พ่อบอกเมื่อกี้นี้ว่า ได้นำโครงสร้างมาจากโรงเรียนมารีวิทยา แล้วก็ได้ปรับปรุงให้เป็นวัดโดยมี ความกว้าง ประมาณสิบเมตรนะครับแล้วก็ลึกสิบสองเมตรในที่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตร ระบบด้านข้างอีกนิดหน่อยนะครับ นอกนั้นก็มีระเบียงแล้วก็มี โรงน้ำหน้าวัดซึ่ง ใช้เป็นที่ นั่งฟังวิชาในวันอาทิตย์ในกรณีที่มีคนเต็มวัดนะครับ วันนี้ก็อยู่คนได้ประมาณสี่สิบคนนะครับ สี่สิบ ห้าสิบคนก็ได้นะครับ แล้วก็ ได้พูดแล้วก็มีมิสซาทุกวันอาทิตย์เวลาสี่โมงครึ่งนะครับ แล้วก็ในวันปัสในคริสต์มาสก็ดีหรือว่าในวัน พระศักดิ์สิทธิ์ก็ดีก็จะมี พิธีบูชามิสซาเหมือนกับวัดใหญ่นะครับ รูปพระต่างๆนี่นะครับส่วนมากก็ได้มาจากประเทศเวียดนามนะครับ ส่วนโต๊ะเก้าอี้นี้ก็มีคริสตชน ชาวหนองแก้วที่มาช่วยทำมาช่วยทำนะครับ
ค่ะคุณพ่อคะ เราอยู่ตรงจุดอนุสาวรีย์แม่พระลาวางทำไมถึงมีอนุสาวรีย์แม่พระลาวางอยู่ตรงวัดแห่งนี้ด้วยคะ
ครับ เนื่องจากว่าวัดของเราเนี่ยมีชื่อเป็นชื่อวัดแม่พระนะ แล้วก็ พ่อก็เลยอยากจะให้ แม่พระที่คนไทยเราเริ่มรู้จักมากขึ้นคือแม่พระ ลาวางนะที่ประจักษ์ให้กับชาวเวียดนามนะที่ประเทศเวียดนามนะ ในเมื่อประมาณสองร้อยกว่าปีมาแล้วนะ ก็ได้อยากได้นำเหตุการณ์นั้น มาไว้ที่นี่เพื่อที่คริสตชนชาวไทยจะได้มีความ ความรักความศรัทธาต่อแม่พระหลังจากที่ ได้ทราบถึงความรัก ของแม่พระที่มีต่อลูกๆที่ตกอยู่ในความยากลำบากนะครับ พ่อมีชาวมีเพื่อนชาวเวียดนามนะพระสงฆ์ที่เป็นเวียดนาม ก็ได้แนะนำนะ ช่าง ชาวเวียดนามนะ พ่อก็ ว่าเขาเป็นมีเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างอนุสาวรีย์ แม่พระลาวังเนี่ยนะ ก็พ่อก็เลยตกลงให้เขาได้พาช่างคนนั้นมา ช่างก็พาลูกน้องมาแล้วก็ช่วยกันประกอบทำ ต้นไม้สามต้นนะต้นไม้สามต้น
ค่ะ มีความหมายอะไรไหมคะต้นไม้สามต้นนี้
ต้นไม้สามต้นนี้บางคนบางคนคิดว่ามันเป็นต้นต้นเห็ดแต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นต้นไทรนะฮะ
เหมือนเห็ด
มันเป็นต้นไทรที่ ต้นไทรเนี่ยมันมันอยู่ในป่าที่มันค่อนข้างจะกันดาร
ค่ะ
มันถึงจะไม่ค่อยมีใบกิ่งก้านสาขาเหมือนกับต้นไทรในเมืองบ้านเรานะมันเป็นต้นไทรเป็นที่แม่พระประจักษ์ให้กับชาวเวียดนามที่ ที่อยู่ในความแร้นแค้นตอนนั้นนะที่ต้องหนีศาสนาเพราะถูกปิดเบียดเบียน
ค่ะ
นี่เป็นต้นไทรนะต้นไทรที่แม่พระมาประจักษ์มานะ ก็มีชาวเวียดนามก็ได้ถวายรูปแม่นี้กับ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 พ่อก็พอดีประจบกันก็เอารูปนี้มาประดิษฐานที่นี่
ค่ะ
นะครับเพื่อ เพื่อพวกเราที่นี่โคราชหรือคนที่มาเยี่ยมชมจะได้ จะได้สวดสวดสวดต่อขอต่อพระแม่ด้วยนะครับ ให้ได้ สงสารพวกเรานะ เช่นในในลักษณะเดียวกันด้วยนะครับโอเค
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อมากเลยนะคะที่พาเรามานัด
นะครับครับ โอเค
มีอนุสาวรีย์แม่พระลาวางให้พวกเราคริสตชนบางท่านที่มีความยากลำบากในการดำเนินชีวิต
อ่า
มีความทุกข์ใจทุกข์กาย
อืม อ่า
ก็มาสวดอ้อนวอนขอแม่พระตรงนี้ได้นะคะ
ได้ครับครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพ่อ
ครับครับครับ
ค่ะ คุณพ่อคะ พอจากตรงอนุสาวรีย์แม่พระลาวางเดินมาตรงนี้เห็นมีหอประชุม อันนี้เป็นอะไรคะไม่ทราบ คุณพ่อช่วยช่วยแนะนำเราด้วยค่ะ
ครับ อันนี้หอหอเนี่ย คนที่มาครั้งแรกก็นึกว่ามันเป็นวัดนะครับแต่ที่จริงไม่ใช่คือได้มีคนที่ใจบุญได้สร้าง ไอ้ ไอ้หอนี้ให้นะครับ โดยเอ่อที่โดยมีพ่อมีความตั้งใจว่า ไอ้หอประชุมนี่จะเป็นเป็นคล้ายๆเป็นที่ทำงาน และเป็นห้องสมุดของนักศึกษา
อ๋อ
นักศึกษาคนไทยและนักศึกษาชาวต่างประเทศที่กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัย สุรนารีนะครับ
อ๋อ ตรงนี้อ๋อ
แต่เนื่องเนื่องจาก มันหาบุคลากรที่ดำเนินการไม่ได้นะครับจนถึงป่านนี้ก็สี่ห้าปีแล้วที่สร้างเสร็จก็ยังไม่ได้เปิดโครงการนี้นะครับอย่างอย่างแท้จริงก็ยังเป็นอาคารที่ว่างเปล่าอยู่นะครับแต่ข้างในก็พร้อมที่จะมีจะทำกิจกรรมอะไรได้
อ๋อ อ๋อ อืม ค่ะ
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าถ้านักศึกษาที่มารวมตัวกันเป็นกลุ่มเล็กๆห้าคนสิบคนก็สามารถมาขอคุณพ่อใช้ตรงนี้เพื่อทำกิจกรรมได้ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่คือคือคือต้องการมากกว่านั้นด้วยที่ที่แรกนึกว่าให้ให้เข้ามารวมตัวกันมาให้มาประชุมกัน
เออ ค่ะ ค่ะ
ปรึกษากันคล้ายๆกับบ้านบ้านศูนย์เล็กนะ
ค่ะ อ๋อ
ของของคณะเศรษฐกิจที่
ที่
เศรษฐีกรุงเทพนะมาเป็นศูนย์เล็กของ
กรุงเทพ บ้านเซเวียอย่างนั้นใช่ไหมคะอ๋อ
เป็นเซเวียกรุงเทพ ก็ยังหาบุคลากรที่ดำเนินการยังไม่ได้นะครับ
ค่ะคุณพ่อคะ ปกติเวลาเราไปวัดพุทธนะคะเราก็จะเห็นต้นไม้เยอะมากเลยแต่ทีนี้พอมาที่วัดน้อยมารดาที่น่ารักแห่งนี้ หนูก็เห็นว่ามีต้นไม้เยอะมากเช่นเดียวกันแล้วก็ร่มรื่นมากเลยอยากทราบว่าทำไมคุณพ่อถึง ปลูกต้นไม้เยอะแยะอย่างนี้เอาไว้ขายหรือว่ายังไงคะ
ครับเออ คือส่วนตัวของพ่อเนี่ยเป็นคนที่รักต้นไม้นะครับ เวลาที่ซื้อที่ดินใหม่ๆเมื่อกี้ก็พูดว่าได้ได้เมื่อซื้อต้นไม้แล้วก็ปลูกต้นมะม่วงกับต้นขนุนไว้
ค่ะ
ก็ทำเป็นสวนครับเป็นสวนเป็นป่า
ค่ะลองเดินเลยค่ะ
นะ เข้าไป แล้วก็แต่เมื่อมีสวนมีป่ามันก็ต้องมีคนดูแลไม่ฉะนั้นมันก็จะรกนะครับ
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
นะแล้วต่อต่อมา พ่อก็ไปซื้อต้นไม้ที่มาทีละต้นสองต้น นะ
อืม
เออเออไปเห็นที่ไหนมีตลาดตรงไหนก็ไปซื้อต้นไม้มา
ค่ะ
แล้วคนงานก็มาช่วยปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ออกไป
ค่ะ
แต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีโครงการที่จะขายออกไปเลยนะมีมีเพียงแต่ไว้เพื่อประดับที่นิดหน่อย
อ๋อ เพราะฉะนั้นใครมาขอซื้อไม่ขายนะคะ
แต่ ปกติปกติจะไม่ขายฮะไม่จะไม่ขาย
ค่ะค่ะ ค่ะ
คือคือไม่มีโครงการทำเรื่องการค้าแต่เป็นเรื่องเป็นการ เอ่อ ใช้เงินส่วนตัวเนี่ยนะก็ซื้อต้นไม้อะไรต่างมาเพื่อจัดให้สถานที่มันดูสะอาดเรียบร้อยร่มรื่นนะเป็นที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ที่จะเดินเที่ยวหรือจะมาพักพักผ่อนอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
ให้ เป็นที่ เป็นที่สงบนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นก็มีการ วางแผนในจัดสถานที่ให้มันเรียบร้อยสะอาด
อืม สวยค่ะสวยจริง
นะครับแล้วก็ แต่เนื่องจากต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมันก็ออกลูกออกหลานเนาะมันเราก็ต้อง
อืมค่ะ
ต้องขยายมาพันไปมันก็เรามี เวลาลูกผ่านมาเนี่ยเป็นเวลาเป็นสิบปี มันก็เลยรู้สึกว่ามันทวีจำนวนลูกหลานมากมายนะครับมากมาย
<laughs> เยอะนะคะเห็นมีเฟิร์นเยอะเลยค่ะ
นะมีนะครับ
เฟิร์นเยอะ
ก็จะแนะนำไปในทางเฟิร์นมาก
อ๋อ
ทางเฟิร์นครับ
แสดงว่าคุณพ่อชอบ
อ่าเฟิร์นเป็นเฟิร์น
เฟิร์น
ครับเป็นเฟิร์นป่าหรือเฟิร์นที่เขา ค้าขายกันในตลาดมันก็ซื้อมา
อ๋อ
ที่จริงซื้อมาไม่กี่ต้นหรอกมันที่มัน
ค่ะ ขยายใช่ไหมคะ
ขยายมันแตกลูกหลานเร็วปีละปีละก็ หลาย หลายหลายต้นนะครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่ามัน
อันนี้อันนี้ต้นอะไรคะคุณพ่อ
ต้นไหนต้นนี้เป็น
เนี่ยค่ะต้นนี้ค่ะใบสวยด้วยค่ะ
อันนี้เป็นเฟิร์นก้านดำนะเราเรียกเฟิร์นก้านดำ
อ๋อ เฟิร์นก้านดำ
ก้านดำนี่เป็นเฟิร์นบอสตัน
อืม ค่ะ
นะแล้วเป็นเฟิร์นข้าหลวง
อ๋อ
เฟิร์นข้าหลวง
ข้างบนนั้นก็
ใบใหญ่นะ
อันนี้ใบเหมือน
เออ
พวกหูกวาง เขากวาง
แล้วก็มีหูกวางเขากวางมีเฟิร์นจ้ะนะครับ
อืม
มีเฟิร์นมีครับ
ค่ะ ก็แสดงว่าคริสตชนหรือผู้ที่สนใจมาเข้าวัดแล้ว เราก็สามารถมาเดินชมสวนของคุณพ่อได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ได้ครับไม่ไม่ได้ห่วงเอาไม่ครับครับยินดี
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ ยินดีให้ทุกคน
ก็ก็เรียกว่าดูแต่ตานะคะ
มามาเช่น
อย่าหยิบอย่าฉวยนะคะ
แบบว่า
<laughs> อยากให้คุณพ่อ ฝาก อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคริสตชนในทุกวันนี้หน่อยค่ะ เพราะว่า เราอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่เราเรียกว่า กำลังแย่เลย เพราะว่าโควิด สิบเก้า ก็กำลังแพร่ระบาดในโลกเลยเนี่ย คุณพ่อมีข้อคิดอย่างไรอยากจะฝากพวกเราเชิญเลยค่ะ
ครับก็ก็ เทศสอนอยู่หลายหลายอาทิตย์มาแล้วนะ หลังจากที่เราได้ประสบปัญหาโควิด ซึ่งนำมาซึ่งปัญหาเศรษฐกิจนะ ซึ่ง ลงไปถึงจะเรียกว่าเกือบทุกครอบครัวเลยก็ว่าได้ไม่ไม่ไม่ยกเว้นใครนะครับ ก็ สถานการณ์ที่ที่ยากลำบากนี้นะครับ ก็จะต้องพาเราคริสตชนนะครับให้มี ให้ ดำรงชีวิตที่เต็มไปด้วยความเชื่อมากขึ้นนะ การที่มีการโรคระบาดก็ดีปัญหาภัยเศรษฐกิจก็ดีแล้วก็ปัจนี้เวลานี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องการเมืองสังคมขึ้นมาอีก ก็จะทำให้เราคริสตชนนั้นจะต้องเป็นผู้นำ ในเรื่องความเข้มแข็ง ในเรื่องการที่จะทำให้สังคมของเรานี้ เป็นธรรม แล้วก็ ทุกเพศทุกวัยก็จะพูดกันด้วยภาษาแห่งความรัก นะความรัก มีความเห็นอกเห็นใจกันเข้าใจกัน แล้วก็ฟังเหตุผลซึ่งกันและกัน นะแล้วก็รู้จักคุณค่าของกันและรู้จักคุณค่าของกันและกัน นะครับ มีภาษาแห่งความรักเท่านั้นที่จะสามารถแก้ปัญหาสถานการณ์ได้อย่างแท้จริง ถ้าหากว่าเราใช้ความรุนแรง ก็มันจะทำให้สถานการณ์ที่แย่อยู่เรานี้แย่ขึ้นไปอีกลำบากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเราทุกคนอย่างน้อยเราเป็นเป็นคนเล็กๆน้อยๆเป็นคนเล็กๆในสังคม ก็จะช่วยกันทำให้สังคมนั้น ไม่ไม่แย่กว่านี้หรือทำให้ดีขึ้นก็ด้วยการที่เราจะ นำคำสอนของพระเยซูเจ้าเนี่ยมาปฏิบัติจริงๆในชีวิตประจำวันของเรานะครับโดยการ โดยการรักกันช่วยเหลือกัน เห็นใจกันฟังกันและกันนะก็เข้าใจกันด้วยเหตุด้วยเหตุผล นะ ก็คือสรุปก็คือพูดกันด้วยภาษาแห่งความรักเข้าใจ และนี่นี่แหละจะเป็นหนทางที่จะแก้ปัญหาที่ ที่เรากำลังประสบอยู่ไม่ว่าจะเป็นโควิดไม่ว่าจะเป็น ปัญหาเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเมืองจะเป็นปัญหาสังคมนะครับ ซึ่งกำลังกระทบพวกเราอยู่นะครับ
ค่ะ สำหรับข้อคิดที่คุณพ่อประยูรได้แนะนำให้กับพวกเราคริสตชนในโอกาสที่เรามาเยี่ยมชมในวัดแห่งนี้ ความรักเท่านั้นที่จะสามารถแก้ไขปัญหา ทุกๆปัญหาในช่วงโควิด สิบเก้า นี้ เพราะว่าโควิด สิบเก้า มันทำให้เศรษฐกิจ ทำให้ความเชื่อ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคนเราเนี่ยได้รับผลกระทบทั้งนั้น คุณพ่อย้ำนะคะว่าความรักจะสามารถแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างได้ และเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเรามาอยู่ณจุดนี้แล้ว ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ เราจะขอฝากพระวาจาของพระนะคะ ใน จากวัดแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราเลือกก่อนว่าเราจะเอาไหนดีนะคะ เอาละค่ะ ได้แล้ว โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ พระวาจาของพระนะคะ จากบทจดหมาย ของนักบุญเปโตรนะคะ ที่สำคัญที่สุดจงมีความรักกันอย่างมั่นคง เพราะความรัก ลบล้างบาปได้มากมาย เป็นข้อคิดที่ได้จากวัดน้อยมารดาที่น่ารัก ค่ะ
สามเด็กน้อยเฝ้าคอยซาบซึ้งดวงดาว